หลังจากพระยาสุวรรณพิงคารได้รับสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ พระองค์ทรงปกครองบ้านเมือง ด้วยทศพิธราชธรรม และทำนุบำรุงรอยพระพุทธบาท และพระศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง เมื่อวันเวลาผ่านพ้นไป จวบจนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน เสด็จมาประทับรอยพระบาท ก่อนเสด็จเข้าสู่ ปรินิพพานในกาลนั้น และกระทำปาฏิหาริย์ ให้กงจิตแก้ว ออกมาจากรอยพระพุทธบาท พระยาสุวรรณพิงคารและเห็นเป็นอัศจรรย์ จึงได้พาพระนางนารายณ์เจงเวง พร้อมด้วยไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ สร้างพระธาตุเจดีย์ครอบทับรอยพระพุทธบาทนั้นไว้ เรียกพระธาตุเชิงชุมสืบมา
สุวรรณพิงคารเจ้า นั่งเมืองสุขยิ่ง หน้าลายเจงเว้งนองเคียงข้างกอมเสน่ห์ เจ้าก็บำรุงสร้างโฮมซุ่มพุทธบา แต่งถาดไว้เมืองบ้านหุ่งเฮืองแท้แล้ว
น้องเอ๋ย บ้านเมืองเฮานี่กะซุ่มเย็นเป็นสุข ย้อนพระศาสนามาดนนานแล้ว อันตรายใดๆบ่มีกายมาใกล้ พี่คิดว่า เฮาควรสิสร้างพระธาตุเจดีย์อันเป็นที่หมายให้อาณาประชาราษฎร์สืบไปภายหน้า ได้สักการะบูชาและทำนุบำรุงสืบต่อไป น้องเห็นควรว่าจั่งใด
อัญญาพี่ น้องเห็นดีเห็นงามนำเพคะ บ้านเมืองเฮานี่กะซุ่มเย็นเป็นสุขย้อนพระพุทธศาสนาโปกเกล้ากุ้มกระหม่อม ย้อนบารมีอัญญาพีพร้อมที่ทำนุบำรุงพระศาสนามา ผลากุศลจังพูนทับเพิ่มทวี และอวยพรให้เฮามีความสุขมาจนฮอดมื้อนี้เพคะ
คันน้องเห็นดีเห็นงามนำพี่ พี่กะสิปรึกษาท่านอำมาตย์ราชครู ให้พากันแปลงสร้างพระธาตุเจดีย์ให้แล้วเสร็จในเร็ววัน
เพคะอัญญาพี แต่น้องเห็นว่าควรประกาศให้ชาวเมืองเฮาได้ฮับรู้โดยทั่วกันนำเพคะ เพื่อว่าไผมีใจประสงค์ร่วมสร้างมหาทานบารมี สร้างพระเจดีย์ขอบห้อยพระพุทธบาทในเทื่อนี้นำเพคะ
ถ้าจังซั้น พี่สิบอกเสนาอำมาตย์ให้ไปประกาศเดี๋ยวนี้ เสนาอำมาตย์ทั้งหลาย ไปเชิญพระราชครูมาหาเฮา แล้วไปประกาศให้ทั่วบ้านทั่วเมืองว่า เฮาสิสร้างพระธาตุเจดีย์ขอบทับฮอยพุทธบาท ให้เป็นสถานที่สักการะบูชา หากไผมีใจประสงค์ร่วมสร้างบุญใหญ่ในเทื่อนี้ ให้เขาเอาเงินคำกำแก้วมาร่วมบุญร่วมทานนำเฮาเด้อ แม่นว่าไผบ่มีเงินคำกำแก้ว ก็เอาแฮงมาร่วมบุญซอยกัน เพื่อบำรุงพระศาสนาให้รุ่งเรืองต่อไปในมื้อหน้าเด้อ
โดยพระเจ้าข้าพ่อพญา
หลังจากสร้างพระธาตุเชิงชุม ครอบรอยพระพุทธบาทแล้ว พระยาสุวรรณพิงคาร พระนางนารายณ์เจงเวง พร้อมด้วยไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ได้ทำการสักการะบูชา พร้อมถวายข้าทาสรับใช้พระศาสนาเรื่อยมา เมื่อสิ้นรัชกาลของพระยาสุวรรณพิงคาร เมืองหนองหานหลวง ก็ไม่มีผู้ปกครองสืบตระกูลเจ้านาย มีเพียงเสนาอามาตย์ ที่สมมุติกัน เป็นเจ้าเมืองเรื่อยมา จวบจนเกิดภัยแล้งขึ้น ทำให้ราษฎรชาวขอมที่อาศัยอยู่ในเมืองหนองหานหลวง พากันอพยพออกไปจากพื้นที่ เมืองหนองหานหลวง จึงกลายเป็นเมืองร้าง ก่อนจะมีผู้คน อพยพมาตั้งภูมิลำเนา ในบริเวณรอบพระธาตุเชิงชุมสืบต่อมา
เอ้ยน้อ บ่าวผู้ไทยเอ้ย โอ้ยอายเอ้ยไปเยอะไปฟอนผู้ไทยแห่เข้าเมา สักการะบูชาเจ้าพระโคดมผู้เป็นใหญ่เพิ่นป่าทับห้อยฝ่าบาทไว้ อยู่ทางใต้ธาตุเชิงชุมละนา นา
โอ้ยนอ สาวผู้ไทยเอ๋ย ไปเยอะเฮาไปโฮเอาไส้เอาสุก ไปโฮมพี่โฮมน้องไปแซ่ซองแล้วไว้ใส่ ละนา โอ้ยนอ สาวผู้ไทยเอ๋ย ฟ้อนผู้ไทยในมือนี้อ่อนซ่อนบุญประเพณีของเฮาตั้งแต่เก่า สืบหีดของตั้งแต่เขาเฮาละได้สืบต่อมา ละนา
โอ้ยน้อ บ่าวผู้ไทยเอ้ย โอ้ยอายเอ้ยเมืองสกลนครนี้มีน้ำกินน้ำใส มีรายได้เพียงพอทรัพยากรธรรมศาสตร์ งามศาสตร์สิ่งแวดล้อมมีพร้อมพัฒนานา นานา
โอ้ยนอ ท่านผู้มาชมเอ๋ย ภูเขาสูงเทียมฟ้า หนทางมาก็ลำบาก คอยยังสู้ทนทุกข์ยากมาลำฟ้อนให้เพิ่นสมละนา โอ้ยหนอ ท่านผู้มาชมเอ๋ย คอยอยู่เทิงเขาพุ่นยังเอาใจมาซอย พวกคอยขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทางที่คอยอยู่ดีละนา
โอ้ยน้อ บ่าวผู้งามเอ้ย โอ้ยอายเอ้ยเพอละเมอน้ำนองสกุลนครคำกำบ้านน้องอยู่ เมื่อกินแกงเช็ดน้อยเมื่อกินก้อยไข่หมดแดง เมื่อกินแกงหอยขมลงดำนาฟ้าห้องหวน มวนน้ำเด มวนน้ำกบเขตห้องเสียงดังก้องทั่วทุ่งนานา นา
โอ้ยหนอ ท่านผู้มาชมเอ๋ย สาธุเด้อขออำนาจพระไตรแก้วจงปกปักและหักษา ให้ชาวไทยทั่วทุกนาเจริญขึ้นกว่าแต่หลัง ละนา